ที่นี่ ขวานทอง ประเทศไทย เสน่ห์แห่งสยามรอยยิ้ม ความเป็นอยู่อย่างสงบอบอุ่น สมบูรณ์พูนสุขด้วยธรรมชาติ พืชพันธุ์ธัญญาหาร ในน้ำมีปลาในนามีข้าว อาคันตุกะทุกชาติภาษาทั่วทุกมุมโลก ล้วนได้มีโอกาสเดินทางเข้ามายังประเทศไทย นับแต่อยุธยาโบราณกาล ก้าวย่างสู่รัตนโกสินทร์ ทอดยาวต่อเนื่องปัจจุบัน ใต้ร่มบารมีปฐมกษัตริย์พญาเม็งราย เหนือสุดยอดสองฟากฝั่งโค้งมหานทีลุ่มน้ำปิง ทอดยาวต่อเนื่องสู่ปัจจุบันจักรีวงศ์ กว่า 700 ปีล้านนาไทย หวนรำลึกเรื่องเล่าอารยธรรม แดนดินมรดก ขนบจารีต แหล่งรวมศิลปะล้ำค่า โบราณสถาน ศูนย์กลางแห่งความเจริญพร้อมสรรพสมบูรณ์ สัมผัสสรรพชีวิตธรรมชาติ พื้นป่าแห่งขุนเขา สร้างที่สุดปลายทางแห่งการพักผ่อน ชมพันไม้สวยหลากสีสัน หรือเรื่องชื่อเสน่ห์กลิ่นหอมกุหลาบเวียงพิง น้ำตกสวยไหลรินจากยอดดอย ล่องแพสายน้ำเชี่ยว ช้างไทยน่ารักแสนรู้ ทัวร์กอล์ฟบนกรีนหญ้าเขียว เยื้องย่างถนนคนเดิน เพลิดเพลินของฝากแหล่งช้อปปิ้ง ลิ้มรสอาหารเมืองเหนือ รำลึกย้อนเสน่ห์วัฒนธรรมไทยล้านนา งามล้ำค่านพบุรีศรีนครพิงค์เชียงใหม่ ตอบรับไมตรีแห่งการมาเยือนอย่างอบอุ่น ณ ที่แห่งนี้ ถนนเชียงใหม่แม่แตงปาย บริเวณบ้านดอนเจียงของเขตอำเภอแม่แตง เพียง 45 นาทีของการเดินทางจากท่าอากาศยานเชียงใหม่ ที่ที่คุณจะได้สัมผัสเสน่ห์ความงาม ต้นแบบวิถีชีวิตแห่งความเป็นอยู่อย่างดั้งเดิม ภายใต้อ้อมโอบศาสตร์ศิวิไล ธรรมชาติพฤกษารังสรรค์ ล้อมรวมสู่ความเป็นหนึ่งของสังคมแห่งการพัฒนาเมืองในปัจจุบัน สู่ปรากฏการณ์ครั้งสำคัญของการตัดสินใจ พิสูจน์ความเปี่ยมสุขทุกช่วงเวลาของการพักผ่อน ณ ชัยภูมิที่ดีที่สุดทางตอนเหนือของเมืองเชียงใหม่ ด้วยประสบการณ์ของการพัฒนาธุรกิจอสังหาริมทรัพย์ ดูแลจัดแต่งภูมิทัศน์ที่ดินผืนสวยมานานกว่า 20 ปี นำมาซึ่งเสน่ห์แห่งการหลงไหล ธรรมชาติงดงามจับตา หนุนเป็นแรงส่งเจียระไน ความชุ่มชื้น ปลูกสีเขียวให้กับผืนที่ดินร่วม 100 ไร่ รังสรรค์ก่อเกิดพาราไดซ์ชีวิตส่วนตัว เปลี่ยนทุกอิริยาบถตลอด 365 วันสบายๆ ท่ามกลางลมหายใจธรรมชาติรอบตัว 360 องศา ในแบบพาโนรามิกกว้างไกลจรดแผ่นฟ้า เสน่ห์เรือนไทยล้านนา เลอล้ำค่ารสนิยมเหนือระดับในทุกองศาชีวิต สัมผัสความงามเรือนหมู่อย่างมีลีลา เชื่อมผูกเข้าไว้ด้วยชานระเบียงนั่งเล่น หลังคาทรงจั่วสามเหลี่ยม แต่งแต้มหัตถศิลป์กาแลแป้นเกล็ด ประตูหน้าต่างหลังคาทรงสูง ชายคายื่นยาวแผ่กว้างรอบด้าน ใต้ถุนยกระดับเพื่องานอเนกประสงค์ งามจับตาพื้นไม้เนื้อแข็ง ต้นแบบภูมิปัญญา ฝีมือสลาช่างไทยแต่โบราณ สืบทอดงานศิลป์จากรุ่นสู่รุ่น นำมาซึ่งความภาคภูมิ ในเอกอัคระแห่งความเป็นไทย ภายใต้แห่งการรังสรรค์ การแบ่งอาณาจักรอิสระเป็นสัดส่วนเพื่อการพักผ่อน สู่ความสงบสุขแห่งธรรมชาติ เพียง 32 แปลง ที่ที่คุณจะได้สัมผัสเสน่ห์ความงามพื้นที่ดิน บนเนินหญ้าเขียวและสายน้ำ เคียงข้างจ็อกกิ้งพาร์ค ทางเดินพักผ่อน เลี้ยวคดเป็นแนวยาวจรดรอบโครงการ สู่สุนทรีแห่งความร่มรื่น ยอดไม้ใหญ่ทอดเงาแผ่กิ่งก้าน หอมสดชื่นกลิ่นไม้ดอกหอมนานาพันธุ์ ท่ามกลางอาณาเขตมาตรฐาน สาธารณูปโภคที่เพียบพร้อม ร่วมเป็นส่วนหนึ่งตามแบบอย่างวิถีไทย นำมาซึ่งความโดดเด่นทรงคุณค่าแห่งความภูมิฐาน ผสานศาสตร์แห่งศิลป์สถาปัตยกรรม ล้อมรวมเป็นสุดยอดงานดีไซน์ ท่ามกลางอัครสถานเปี่ยมสุขชีวิต ในสังคมคุณภาพระดับเดียวกัน ณ ที่แห่งนี้ กรีนฟิลด์โฮมเชียงใหม่ เรือนไทยวิลล่าบนเนินหญ้าสวย หนึ่งในโครงการคุณภาพ จากบริษัท กรีนฟิลด์โฮมแอนด์รีสอร์ทจำกัด สัมผัสความสุขที่โอบล้อมด้วยผืนฟ้า สรรสร้างสีสันสุดยอดแห่งธรรมชาติชีวิต สะท้อนความงดงามทุกมุมมองจากภายในสู่ภายนอก ห้องรับแขกภูมิฐาน มุมนั่งเล่นพักผ่อนพร้อมเฉลียงส่วนยื่นภายนอก เปิดรับความสดชื่น ท่ามกลางอุทยานร่มเงา มวลไม้หอมล้านนาพันพฤกษา เนินพรมผืนหญ้าเขียวส่องใส ภายใต้แนวคิดบูติกรีสอร์ท สร้างที่สุดให้ทุกวัน เป็นวันพักผ่อนสำหรับคุณอย่างแท้จริง ห้องรับประทานอาหารกว้างขวางแยกสัดส่วน เติมเต็มความสมบูรณ์ไปกับพื้นที่ส่วนจัดเตรียมอาหาร ครัวไทยแยกอิสระ พร้อมประโยชน์พื้นที่ใช้สอย โถงบันไดปูลาดเปิดรับแสงธรรมชาติ เชื่อมอาณาเขตสายใยอบอุ่นเพื่อการพักผ่อน ห้องนอนขนาดใหญ่พร้อมห้องน้ำในตัว OR ห้องแต่งตัวแยกเป็นสัดส่วนในแบบ Walk-in Closet เปิดมุมมองใหม่สู่ภายนอก เพลินทัศนียภาพธรรมชาติตกแต่ง รับสายลมเย็นผ่านโค้งระเบียงกว้างไกลสุดสายตา ที่สุดแห่งความสำราญ Master Club House หรูสไตล์รีสอร์ท พร้อมสรรพทุกสันทนาการ เพลินธรรมชาติสองบรรยากาศท่ามกลางสวนสวย พันไม้หลากสี ศาลาไทยกลางน้ำและวิวดอยฟ้าใส ดื่มด่ำความงามแสงสีทอง ตะวันลาลับขอบฟ้าเมืองเชียงใหม่ ให้คุณและครอบครัว ร่วมสัมผัสไออุ่นธรรมชาติผืนป่า ณ เพลารัตติกาล รีดริงเรไรบรรเลงขับกล่อม ชมแสงจันทร์สีเหลืองนวลตา ลอยโดดเด่นเงียบสงบ ท่ามกลางหมู่ดาวเปล่งแสงสุขใส สกาวแวววับบนท้องนภา ใกล้สุดเอื้อมเกินคำอธิบาย ณ ที่แห่งนี้ กรีนฟิลด์โฮมเชียงใหม่ เรือนไทยวิลล่าบนเนินหญ้าสวย คืออีกหนึ่งรางวัลชีวิตแห่งการพักผ่อนที่มีความหมาย และที่นี่ที่เรา บริษัทกรีนฟิลด์โฮมแอนด์รีสอร์ทจำกัดตั้งใจมอบให้ กรีนฟิลด์โฮมเชียงใหม่ คือคำตอบในทุกสิ่งที่คุณต้องการ